สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ
ป้อมโชว์
และตวงชิมค่ะ วันนี้มีเมนูหมูตุ๋นมาฝากกันนะคะ หมูตุ๋นวันนี้ของเชฟป้อมเป็นหมูตุ๋นสูตรพิเศษสไตล์ฮ่องกงค่ะ รับรองความอร่อยนะคะ เชฟทำอะไรอะ
เชฟจะลวกของแพง
ลวกของแพงคือลวกอะไรของแพง
หมูไม่แพงครับตอนนี้
โอ้โห เล่นของแพงจริงๆด้วย เชฟจะใช้หมูคั่วตับ ทำไมต้องใช้หมูคั่วตับ
ความเข้าใจของผมนี่นะคืออะไรก็ต้มหมูตุหมูตุ๋นได้หมดอะแต่เป็น texture ไม่เหมือนกันไอเนี่ยให้มันให้ texture เนื้อเปื่อยมาก
คือตรงชอบหมูคั่วตับเพราะว่าหนึ่งมันมีพังผืด
ใช่มันก็จะมันก็จะเหมือน
สอง เหมือนเวลาเอ็นเอ็นหน่อย
เอ็นเอ็น ของเนื้อ
ถ้าเราไปตลาดถึงจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีบอกว่าขอซื้อหมูคั่วตับ
ซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้กำลังจะล้มละลายนะฮะเพราะขึ้นราคามากผมว่าสงสารพ่อค้าแม่ค้าขายหมูตุ๋นแท้ๆจริงอีแอบมันเยอะครับ
ก็นั่นแหละเชฟแต่ว่าจริงๆเอาจริงนะเป็นประชาชนเราก็บ่นได้ใช่ไหมเชฟ
<laughs> ใช่ อ่าเราเสียภาษีนี่ผมมาเสียเต็มๆอยู่แล้ว
เออใช่ มาดามก็โดนภาษีมาเต็มๆอยู่แล้วเอาเอาหมูไป
ใช่
ลวกก่อนนะคะ หมูคั่วตับไปลวกก่อน วันนี้หมูน่าจะประมาณสองโลนะเนี่ย
ไม่ถึง
โลนึง
โลนึงประมาณนั้น
แล้วก็ ขิงลงไปลวกพร้อมกับหมู ทำไมเราต้องลวกคะเชฟ
มาจากตลาดเนี่ยหลายอย่างความสกปรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อเอาเลือดของเขาคาวที่อันเราออกเวลามันสุกแล้วเนี่ยอ่าเอนไซม์ในในเนื้อมันเปิดมันก็จะดูดพวกนี้เข้าไปได้
ค่ะ โอเค เพราะว่าซอสเราก็จะเข้าแบบเต็ม
ถ้า ถ้าไม่งั้นเรานี่ถ้าเราใส่ไปสดๆเนี่ยเขาจะปิดแล้วก็ดันเลือดออกมาซึ่งเลือดเป็นน้ำมีอากาศมันก็จะดันออกมา
ๆอืม
มันก็รสชาติก็จะไม่เข้าไป
โอเค
หลักง่ายๆคือเราไม่เรียกเราเรียกต้มเลย
ต้ม
ครับโอเคคราวนี้เราก็จะมาใส่รสชาติ
เชฟจะมีต้นหอม รากผักชี
คนพ่อคน คนพ่อคนแม่รากผักชี
อันนี้มันใหญ่กว่ารากขึ้นช่ายอีกเนี่ย
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ผมว่าผมว่าน่าจะมาจากจีน
มาจากเมืองจีน
นะ
รากผักชี
เพราะว่าต้นใหญ่ขนาดนี้เมืองไทยไม่นั่น
แล้วก็ขิง กระเทียมก็บุบๆนิดนึง แล้วก็เครื่องพะโล้นะคะ จะมีโป๊ยกั๊กนะคะ มีอบเชย ซอสปรุงรสยี่ห้อ Madame Tuang นะคะ ห้าช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาว Madame Tuang อันนี้มี สารสกัดจากงาดำ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีผงชูรส
เซเซซิมันใช่ไหมเซซิมินใช่ไหม
Sesame extract มีสารสกัดจากงาดำ
ตัวนี้ดีนะตัวนี้ดี
อันนี้มี zinc
ข้อเข่าข้อเข่าข้อเข่า
น้ำมันหอย ข้อเข่าผม
ที่บ้านอ่ะให้กินเยอะๆ
ทำไมอ่ะ
ไปตีกอล์ฟข้อเสียหมด
เขาใช้ข้อทำอย่างอื่นมากกว่าไหม
โอ้ ไม่ต้องบอกก็ได้
อ้าว
รู้ว่ารายการมาดามแต่ไม่ต้องบอก
<laughs> อยากให้ทำเหมือนกันเนี่ย ไม่ค่อยทำเลยตอนหลังเนี่ย คอเคอไม่ใช้หมดแล้ว นี่นะคะ บอกเลยว่าเซ็ตซอสคู่ครัวของ Madame Tuang นะ ซื้อแล้วบอกเลยว่าจะติดใจ แล้วก็เลิกใช้ไม่ได้เอาจริง น้ำตาลกรวดค่ะ ใส่ลงไป ประมาณหยิบมือ เชฟก็ เสด็จเอาน้ำออกนะคะ
ปล่อยให้เขาเย็น
ให้เขาเย็นก่อน เอาบอกก่อนว่าซอสเซ็ตคู่ครัวของ Madame Tuang เนี่ยมีวางขายที่วิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในกรุงเทพสิบสาขา แต่ว่าถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถจะซื้อได้ทาง ไลน์ แอด แอด Madame Tuang หรือว่า Shopee ก็ได้นะคะ Shopee หรือว่าโรบินฮูดสามารถสั่งซื้อได้ หาชื่อร้านโรสแมรี่ by Madame Tuang ค่ะ ตอนนี้ คั่วตับ
ครับ
ไม่สุก แต่ว่าเชฟจะเอามาหั่นเพื่อเอาไปทำกระบวนการตุ๋นต่อค่ะ
ไม่สุกนะ แต่ว่าผมบอกหมูตุ๋นนะถ้าไม่คั่วตับก็ก็อย่ากินดีกว่า
มันไม่อร่อยนะ
มันเป็นเสี้ยนมันมีอีกตัวหนึ่ง
มันไม่ได้เลย
คือหมูสามชั้น ทีนี้เราก็จะใส่รสชาติเข้าลงไป
เราจะปรุงรสชาติลงไปในเครื่องต้มหมูนะคะ พวกเนี้ย
อันนี้จะเป็นจูห่าว แล้วก็ห้อยซิน ซอสหวานที่มินเจียง อันนี้นะครับเราจะใส่อันนี้
อันนี้คือ sweet sauce น้ำเปล่าใส่ sweet sauce ลงไป sweet sauce ลีกุมกี่ ซื้อได้ที่เยาวราช
ห้อยซิน
แล้วก็ ฮอยซิน ฮอยซินเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ฮอยซิน ฮอยซินซอส
จูห่าวจีห่าว
จูเห่า
อันนี้อย่าใส่เยอะอันนี้มันเค็ม
จูเห่าก็คือซอสอันนี้ จูเห่า
ที่จะต้ม
จูชูโฮเพส เต้าหู้ยี้ใส่ลงไปนิดนึง เชฟใส่เหล้าขาวลงไปในน้ำหมูตุ๋น แล้วก็เทลงไปเลย เอากลับไปตั้งให้เดือดค่ะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้มเขาต่อไปเรื่อยๆ ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง ก็หลังจากที่มันเดือดเราก็หรี่ไฟให้ไฟปานกลางนะ
ครับ
ปิดฝาไม่ปิดฝาเชฟ
ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้
ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ หรือว่าเปิดไว้แง้มๆก็ได้นะคะ ตอนนี้หมูตุ๋นได้ที่แล้วค่ะ มาถึงเวลาที่เชฟป้อมจะจัดเสิร์ฟ เราดูยังไงว่ามันได้ที่แล้ว
ก็จับดูสิจับดู
เชฟอยู่ดีก็ให้เจ็บจับเอ็น
โอ้มันเนื้อ
เวลาที่จะจัดเสิร์ฟ เชฟจะเสิร์ฟกับ ผักบอกชอยเหรอคะ
บอกชอยน่าจะดีกว่า
คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าสมมุติว่าที่บ้านอ่ะ ไม่ต้องเอาส่วนไปทำเพิ่มก็ได้ใช่ไหม
ใช่
กินแบบนี้เลยก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
นี้เชฟก็ใส่น้ำลงไป ก็มีผักบอกชอยแล้วก็มีเห็ดหอมปรุงรสนะคะ ใครอยากรู้ว่าเห็ดหอมปรุงรสทำยังไง เข้าไปดูคลิปที่เราทำเห็ดหอมปรุงรสไว้แล้วก็ได้ค่ะ เชฟใส่อะไรไปที่กระทะ
อุ่นร้อนหน่อย
มีน้ำเปล่าแล้วก็เอาเห็ดหอมลงไปต้มให้ร้อน แล้วก็เชฟจะเอาส่วนของหมูตุ๋นที่ตะกี้เชฟเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วเชฟก็ใส่ด้วยน้ำผสมแป้งมันฮ่องกงเพื่อจะให้ตัวน้ำซุปเนี่ยคลุกคลิกแล้วก็
เหล้าจีน
เหล้าจีน ให้เขา มีความข้นของน้ำซอสอีกเล็กน้อยตามสไตล์เหลา เชฟก็เอาผักบอกชอยลงไปลวก แล้วเชฟก็ตักน้ำมันใส่กระทะนะคะเอาบอกชอยที่ลวกแล้วเนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันอีกเล็กน้อยแล้วก็ให้ไฟลุกพรึบ เพื่อที่จะให้มีความหอมซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเล็กน้อย เชฟก็ใส่ลงไปผัดกับ เจ้าผัก บอกชอยนะคะเพื่อเพิ่มความหอมของบอกชอยเอามาเสิร์ฟคู่กับ ตัว หมูตุ๋นน้ำแดง โอ้ เรียบร้อย มาเชฟเรามาชิมหมูตุ๋นน้ำแดง
ราชาต้มตุ๋น
เดี๋ยวแต่ว่าก่อนกินนะเชฟกินอะไรดี ชอบอะไรคะระหว่างน้องพีชน้องส้มยูสึแตงโมแล้วก็น้ององุ่น
แตงโมสิคะ
แตงโมแตงโมแตงโมขายดีมากเชฟปกติแล้วน้องแตงโมอ่ะจะหมดก่อน
แตงโม เหรอ
อืม
อ่าผม
เพราะว่ากลิ่นแตงโมแตงโมจริงๆค่ะ
อ่ะจินตลา
แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs>
แล้วก็เอามาปรับอากาศก็ได้นะเชฟสมมุติว่าเราต้องการแบบเป็นสเปรย์ปรับอากาศเราก็ฉีดฉีดแบบนี้
นะ อืม
หอม King Stella Hand Sanitizer ค่ะ มาชิม เชฟไม่ไม่คิดจะตักให้ตวงเลยเหรอ ขอบคุณนะคะ
เอาชิ้นเล็กไป
เอาแล้วชิ้นใหญ่อ่ะ
ชิ้นใหญ่ไว้กินเอง
อืม เชฟ คือสุดยอดอ่ะ
มันจะเหมือน เนื้อเปื่อย
อืม อร่อยมาก อร่อยมากๆบอกเลย มันมีความเด้งดึงในเอ็น แล้วก็ตัวหมูเนี่ยเปื่อยกำลังดีมากๆค่ะ รสชาติของตัวซอสในนี้เนี่ยมันขลุกขลิก มีหวาน มีเค็ม มีความหอมต่างๆเข้ามาอยู่ในตัวซอสด้วย อื้อหือ เชฟ จานนี้สุดยอด
ถ้าไปทำก๋วยเตี๋ยวก็ผสมน้ำทำได้เลย
ถ้าทำก๋วยเตี๋ยวก็เรียกว่าทำน้ำซุป แล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยวใส่แล้วต้นหอมผักชีหน่อย
น้ำนี่ไปเจือจางได้เลย
อืม เอานะคะ แล้วก็วันนี้
ป้อมโชว์
และตวงชิมขอลาไปก่อน อย่าลืมก่อนที่จะจากกันไปนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจเชฟป้อมกับ Madame Tuang ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วพบกันใหม่กับเมนูอื่นๆอีกมากมายนะคะ
สวัสดีคร
บ๊ายับายค่ะ
บ